สวัสดีค่ะ พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แก๊งสามอมาแล้วจ้า แก๊งสามอ มาทักทายค่ะ <laughs> คุณยายจะเสียงแหลมไปไหน คนนี้แอนนี่ค่ะ สามกิโลลูกสาว คนนี้เอมมี่ลูกสาวคนต่อมา สองจุดห้ากิโล คนนี้ไอวี่ ลูกชายนะคะ หนึ่งจุดสามกิโล ลูกไส้หลาตัวหน่อยกระมูจ้ายี่สิบนิ้วด้วยค่ะนี่ไอวี่วี นะคะพี่น้องคะมาทักทายกันทุกเสาร์ค่ะ แก๊งสามอนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะ หนูน่ารักไหมคะ หูหนูเติ่งมาข้างหนึ่งนะคะ <laughs> หูเติงพี่น้องบ่เอิญหูตั้งนะคะ ยังไม่ตั้งนะคะ อันนี้เป็นชิวาว่ากลายพันธุ์ <laughs> แม่ชิวาวาพอชิวาวาลูกคือใดเป็นพุดเดิ้ลค่ะพี่น้องขานี่เด็กพุดเดิ้ลยักษ์ สามโลแล้วแม่สามโลห้าเอง พุดเดิ้ลยักษ์ เมื่อวานพาแม่เพิ่นไปรับวัคซีนประจำปีค่ะ เด็กหน่อยนี่กะ คนนี้เพิ่นโตหน่อยโพดนะคะ ก็เลยคุยนำหมอว่า สามเดือนค่อยเอาไปรับวัคซีนพร้อมกัน แต่ว่าไอวี่ก็ไม่น่าจะโตแล้วล่ะค่ะ ไอวี่เขาหนึ่งจุดสามไม่ไปไหนเนาะ ไหนแอนนี่หูหูเติ่งข้างหนึ่งบ่ลูกบ่ะ หูเติ่งข้างหนึ่งบ่ะ <laughs> ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รับชมนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รับชมและติดตาม <laughs> ยายจะเสียงสูงไปไหน ขอให้ เอฟ ซี อยู่สบายไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงมันมันๆนะคะ <laughs> เฮงเฮงมันมันๆนะคะ เอาลูกเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้จ้า เอฟ ซี รับชมจากทางไหนบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะพบพ้อกันใหม่คลิปกวางค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะมีคลิปกวางตามมาได้จ้าฝากติดตามนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย